อ่ะนะครับแล้วเราก็ดำเนินมาถึงจุดตรงนี้กันนะครับจุดตรงไหนวะ <laughs> นะครับบางคนถามเราก็ดำเนินถึงจุดตรงนี้กันก็คือนี่คือหัวข้อสุดท้ายครับของเนื้อหานะไม่ต้องดีใจของเนื้อหาของเรื่องราวของการแยกสารนะครับนี่คือการแยกสารเนื้อเดียวแบบสุดท้ายนะครับก็คือการแยกโดยใช้วิธีทางโครมาโทกราฟีนะครับบางคนอ่านโครมาโทกราฟีก็โอเคนะฮะเพราะว่าภาษาอังกฤษมันเขียนอย่างนี้ฮะโครมา ท็อก นะหรือโตก็ได้นะกราฟีนะแล้วแต่จะอ่านแล้วกันนะครับนะก็แล้วแต่ความละเอียดนะครับของภาษาอังกฤษของแต่ละคนนะฮะวิธีโครมาโทกราฟีนะครับเราจัดว่าเป็นกระบวนการและวิธีการที่ ดู2อย่างนะครับนะถ้าเป็นเมื่อกี้จุดเดือดนะครับหรือดูจุดเมื่อกี้ดูการกลั่นก็ดูจุดเดือดดูความดันไอใช่ไหมถ้าเป็นการ solvent extraction ก็ดูเรื่องความสามารถในการของการละลายการตกผลึกก็ดูการละลายการระเหยแห้งก็ดูเรื่องของการเดือดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทุกอันก็มักจะมี ปัจจัยในการแยกนะครับก็คือความแตกต่างที่ใช้นั้นก็จะใช้คุณสมบัติแค่ตัวเดียวแต่ถ้าเป็นอันนี้นะจะใช้2อันนะครับโดยโครมาโทกราฟีเนี่ยนะครับจะดู2อย่างครับของ2ระบบนะครับระบบที่1นะครับเราเรียกว่าระบบวัฏภาคนิ่งนะครับหรือ stationary phase นะครับ มาเลยนะ stationary phase นะ stationary phase นะครับหรือวัฏภาคนิ่ง นะครับวัฏภาคนิ่งก็คือชื่อบอกครับวัฏภาคนิ่งก็คือมันนิ่งนั่นเองนะครับบางคนบอกว่า หนูจะมาเรียนทำไม <laughs> มันนิ่งนะฮะก็คือมันอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็จะอาศัยดูความสามารถในการดูดซับนะครับก็คือ absorb นะฮะกับตัว stationary phase ตัวนี้ได้นะฮะว่ามันอยู่กันมันถูกดูดซับโดยชั้นนี้ได้ดีขนาดไหนนะครับอันที่2นะครับก็คือ mobile phase นะฮะ mobile phase นี่โอ้ชื่อคุณฮะ mobile คืออะไรฮะมือถือ <laughs> ใช่ไหมครับนะฮะ mobile phone จริงๆมือถือคือ mobile phone mobile แปลว่าเคลื่อนที่นะเพราะฉะนั้น mobile phase ก็คือ phase ที่เคลื่อนที่หรือวัฏภาคเคลื่อนที่นั่นเองนะครับพี่แอบกระซิบว่าถ้าเป็น mobile phase ตัวนี้ก็คือพวกอะไรพวก solvent นั่นแหละนะฮะพวก solvent ที่เราใช้ในการชะนั่นแหละนะครับก็คือพอเราได้ stationary phase นะครับเราได้สารมาเราก็เอา mobile phase ตัวนี้มา run ผ่านนะฮะก็คือให้มันวิ่งผ่านนั่นเองแล้วก็ดูว่าอะไรเคลื่อนที่เป็นยังไงบ้างนะครับวิธีการ chromatography ในที่นี้นะครับก็คืออาศัย ดูว่าดูดซับกับ stationary phase ได้ดีขนาดไหนและดูว่าไปได้ดีกับ mobile phase ขนาดไหนจะดูด้วยกันอยู่2อย่าง นะครับกระบวนการส่วนใหญ่โครมาโทกราฟีเราจะถูกผูกพันอยู่กับการใช้งานของโครมาโทกราฟีที่เน้นในเรื่องของ quality ก็คือในเรื่องของคุณภาพวิเคราะห์ว่าสารตัวนี้มีความบริสุทธิ์หรือไม่หรือว่าสารตัวนี้มีองค์ประกอบด้วยกันอยู่กี่ชนิดมีอะไรยังไงบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้เน้นไปในทางการแยกแบบเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังนะฮะแต่ว่าในระดับมหาลัยนะครับในระดับมหาวิทยาลัยที่จริงๆก็ไม่สูงนะปี 1 ปี 2 เนี่ยก็มีแล้วก็คือเป็นการแยกสาร โดยใช้วิธีโครมาโทกราฟีแบบที่สามารถแยกเป็นปริมาณได้คือเห็นเลยว่าแยกออกมาแล้วมันก็แยกออกจากกันของสารปริมาณเยอะๆได้เลยนะครับซึ่ง เมื่อกี้ลืมยกตัวอย่างเนาะถ้าเป็น solvent ก็พวกน้ำพวกอะไรนะพวกเอทิลอะซิเตตเฮกเซนอะไรก็แล้วแต่ว่าระบบกำลังดูอะไรอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวก stationary phase ก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มของพวกอะไรพวก TLC thin layer อะไรพวกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอลูมินา นะอลูมินาซิลิก้าอะไรเงี้ย นะฮะก็ประมาณนี้พวกนี้นะครับที่จะเป็นเป็น stationary phase ได้นะครับ chromatography มีด้วยกันอยู่ 3 ชนิด ที่เราจะเลือกเรียนนะครับโดยส่วนใหญ่เด็กม.ต้นจะเน้นไปที่อันนี้ครับก็คือ paper นะ paper chrome นะ chromatography นะ paper พี่เขียน paper chrome แล้วกันนะฮะ paper chromatography ก็คือเราเอากระดาษมาถูกไหมครับเอากระดาษมาฟืบนะกระดาษธรรมดานี่แหละนะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกต้องชื้นด้วยนะฮะแล้วก็ตีเส้นชึบๆนะฮะซึ่งบอกระยะทางที่เราต้องการหลังจากนั้นก็หยดสารลงไปฮะถ้าเป็นในการทดลองที่โรงเรียนก็น่าจะเป็น พวกสีวาดเขียนอะไรเงี้ยนะครับหยดลงไปนะครับเสร็จแล้วก็เอา paper ตัวนี้ไปจุ่มในระบบที่มี solvent ละลายอยู่แบบปิ่มๆนะก็จุ่มลงไปแล้ว solvent ก็จะค่อยๆดึบๆๆๆๆขึ้นมานะครับก็เกิดการ run ได้เสร็จแล้วก็เราก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับแผ่นตัวนี้ออกมาแผ่นตัวนี้เราเรียกว่าโครมาโตแกรม พูดง่ายๆคือผลการทดลองของโครมาโทกราฟีนะเรียกว่าโครมาโตแกรมก็จะเห็นจุดของสารที่เป็น sample เราแล้วก็อาจจะมีจุดที่เป็นตัวอื่นๆอีกนะฮะก็คือเป็นองค์ประกอบของตัวนี้นั่นเองนะฮะซึ่งเกิดจากการที่เมื่อ solvent มันลากผ่านตรงนี้ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอย่าลืมว่าณตรงนี้ที่ทำเราจะไม่พิงนะฮะเราจะเอากระดาษเนี่ยหนีบอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็จุ่มลงไปตรงกลางเลยเราจะไม่ให้พิงข้างในข้างหนึ่งนะครับนะฮะโดยรอบระบบตรงนี้ในหนังสือบางเล่มหรือว่าอาจารย์บางท่านที่มีความละเอียดสูงก็อาจจะต้องเอากระดาษกรองเนี่ยมาพันรอบ รอบข้างในนะเพื่อให้ในนี้มันอบอวลไปด้วย mobile phase ให้อบอวลไปด้วยตัว solvent ที่เราใช้งานนั่นเองนะครับนะเพื่อมันมีการอบอวลอะไรตรงนี้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆนะครับการ run นี้ก็จะเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์แบบนะฮะประเด็นคือไอ้จุดตรงนี้ต่างๆนานาตรงนี้จำเป็นต้องมีสีไหมครับ จำเป็นไหมฮะไม่จำเป็นโอเคนะฮะคือชื่อมันเนี่ย chromatography chrome แปลว่าอะไร chrome แปลว่าสีนะฮะ color นะฮะมันรากศัพท์มันก็ใกล้ๆกันนะครับมีคนบอกใกล้ นะใกล้ก็ไม่รู้นะครับสารเคมีครับนะแต่เดาว่าใกล้กันโอเคเปล่านะครับเอาล่ะทีนี้ ลืมเลย <laughs> เอาล่ะทีนี้นะฮะโครมาโตแกรมที่ได้นะครับตัวจุดเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีสีเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่มีสีหนูสามารถไปส่องอะไรไปส่อง UV ดูได้ นะฮะไปส่อง UV ดูได้บางคนบอก UV หนูจะหาที่ไหน black light อะครับนะฮะรู้จัก black light ไหมฮะก็คือไอ้สีม่วงๆครับ นี่ต้องไปตามผับถูกไหมครับเอาโครมาโตแกรมไปนะฮะบอกแม่เดี๋ยวหนูจะไปเช็ค UV หน่อยนะครับนะเช็คบ้าเช็คบอลรู้กระดาษแผ่นเดียวเช็คปี2กลับบ้านนะครับอันนั้นก็หนักไปนะฮะไม่ต้องไปหา black light ขนาดนั้นนะครับก็หาได้โรงเรียนส่วนใหญ่ก็มีนะครับก็ตามแลบส่วนใหญ่จะอยู่ในแลบฟิสิกส์นะครับแต่เคมีไม่ค่อยมีหรอก <laughs> ก็มี UV ก็ไปส่องดูได้นะครับอย่างที่ถ้าเป็นที่จุฬาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนกล่องอะนะแล้วก็ติด UV ซึ่งก็เป็นหลอด UV เอาไว้ไม่ต้องเปิดเพลงนะฮะกิ้วกิ้วกันก็ไม่ต้องนะฮะนะไม่ได้คึกคืนขนาดนั้นก็ติดหลอด UV ไว้แล้วเราก็เอาไอ้โครมาโตแกรมนี้สอดลงไปแล้วก็เปิดไฟนะมันก็จะเห็นมีอะไรแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปแล้วก็ไปวงว่าไอ้ จุดที่เราเห็นนั้นมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับทีนี้พอเราได้จุดตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะเราไปทำอะไรนะครับเราจะไปหาค่าที่เรียกว่า RF RF นะครับมีความหมายว่า retention factor retention เขียนไงวะ นะดูหนังสือกันนะฮะรู้สึกจะเป็น retention อย่างนี้ป่ะ นะฮะ retention factor นะครับหรือ อัตรานะฮะอัตราการเคลื่อนที่นะครับ สมการนี้ฮะสมการบอกว่า RF จะมีค่าเท่ากับระยะทางของ ตัวองค์ประกอบที่เคลื่อนที่นะครับพี่เขียนอะไรดีเขียนว่าเป็น S ของ sample แล้วกันนะ แล้วก็ S ส่วนด้วย S ของ solvent เพราะฉะนั้นระยะทางถ้าเป็นของตัวนี้นะครับระยะทางที่ sample เคลื่อนที่ก็คือโทษระยะทางที่ solvent เคลื่อนที่คือตรงนี้นะครับถูกป่ะเพราะเราต้องให้มันเทียบเท่าจากตรงนี้ที่เริ่มต้นไปถึงจุด solvent front ตรงนี้ที่สิ้นสุดนะฮะก็คือต้องเป็นณจุดเดียวกันก็คือเวิร์กตรงนี้ไอ้นี่ก็จะเป็น A ในของสาร A ของสาร B แล้วก็ของสาร C แล้วว่าไปนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาอย่างเช่นจุดที่1เนี่ย RF ของจุดที่1ก็จะมีค่าเท่ากับระยะทางที่ solvent เคลื่อนที่ขออนุญาตใช้ S ใหญ่แล้วกันนะฮะก็จะได้เท่ากับ A ส่วนด้วย S ก็จะได้ retention factor ของ องค์ประกอบที่ 1 ออกมานะก็คือตัวนี้นะองค์ประกอบที่1นะครับออกมาจุดเนี้ยนะครับออกมาว่ามันมี retention factor อยู่เท่าไหร่นะใครที่มูนะ ดีดีดีด้วยนะ เอาไปทำไม รู้ไปทำไม ก็แน่นอนฮะคือสูงสุดของ retention factor ก็คือจุดมาอยู่นี่เลย แสดงว่าเคลื่อนที่กับ mobile phase ได้สุดยอด หรืออีกนัยยะหนึ่งคือ stationary phase ไม่ได้มีความสามารถในการดูดอะไรได้เลยนะไม่สามารถในการดึงดูดดูดซับดูดซับเลยไม่ได้เลยวิ่งกันกระจายเลย ก็บอกว่าตัวนี้นะ retention factor maximum จะมีค่าเท่ากับ 1 minimum เท่ากับ 0 คือไม่ได้เคลื่อนที่อะไรเลยก็คืออยู่ตรงนี้ฮะที่เดิมนะฮะแต่ก็จะดูยากมากถูกไหมก็จะดูยากมากนะครับเพราะฉะนั้น retention factor จะบอกถึงอัตราการเคลื่อนที่ใน stationary phase พร้อมกับการเคลื่อนที่ไปกับ mobile phase นั่นเอง ว่ามันไปกับ mobile phase ได้ดีขนาดไหน หรือถูกดูดซับโดย stationary phase ได้ดีขนาดไหนนะครับถ้าพี่อิดบอกว่านี่คือองค์ประกอบตัวที่ 1 องค์ประกอบตัวที่ 2 องค์ประกอบตัวที่ 3 เราจะบอกว่าถ้าความสามารถในการเคลื่อนที่กับ mobile phase ไปกับ mobile phase ได้ดีขนาดไหน เราจะบอกว่า 3 ดีสุดลงมา 2 ลงมา 1 แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ๊ะแล้วถูกดูดซับโดย stationary เป็นยังไงบ้างนะฮะก็จะตอบได้ว่า1ดีที่สุดลองมาเป็น 2 มาเป็น 3 ถูกไหมคือตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะกรอบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ คือไม่มีอะไรวุ่นวายเลยนะ หลักการง่ายๆของมันก็คือบอกว่า คือถ้าใครเคลื่อนที่กับ mobile phase ได้ดี ก็จะถูกดูดซับโดย stationary phase ได้ไม่ดี ตรงกันข้ามกัน ถ้าใครถูกดูดซับได้ดี ก็จะไปกับ mobile phase ได้ไม่ดีนั่นเองนะครับ ทีนี้ถามละจำเป็นไหมฮะ ถ้าเราเอาละลายแล้ว องค์ประกอบที่ 3 จะละลายได้ดีที่สุดใน solvent ตัวนี้จำเป็นไหมฮะจำเป็นไหมฮะ ไม่จำเป็นนะ โอเคเปล่าคือไปด้วยกันเฉยๆได้ ไม่จำเป็นต้องละลายด้วยกันได้ดีนะ คือต้องย้ำว่าส่วนใหญ่ละลายได้ดีอาจจะมีแล้วกันนะ คือส่วนใหญ่พอ mobile phase พาไปได้ดี ก็ส่วนใหญ่จะละลายได้ดีด้วย แต่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบนี้ทุกตัวนะครับนะก็จริงๆเราเน้นที่ stationary phase เป็นหลักมากกว่า คือการที่มันไปกับ mobile phase ได้นัยยะหนึ่งก็คือ stationary phase นั้นไม่มีปัญญาในการดึงมันเท่าไหร่นะนั่นเองนะไม่มีปัญญาในการดูดซับมันให้มันอยู่กับพื้นไออยู่กับติดกับพื้นที่เท่าไหร่นักนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือการใช้งานของ retention factor ก็คือจะบอกว่าใครไปกับ mobile phase ได้ดี ถ้าใครยิ่งไปกับ mobile phase ได้ดี ค่า RF ก็จะยิ่งสูง นะครับทีนี้ทำอะไรได้ต่ออีกทำให้ต่ออีก mobile โทษ retention factor หรือ RF ในที่นี้จะสามารถบอกชนิดของสารได้ด้วย เฮ้ยบอกได้เหรอใช่ครับใช่นะฮะมันสามารถบอกชนิดของสารได้ด้วยแต่การบอกชนิดจะต้องบอก stationary phase กับ mobile phase ควบกันมาด้วยนะคือไม่ใช่อยู่ดีก็บอกว่าเป็นงั้นถ้า retention factor เท่ากับ 0.5 แสดงว่าอีนี่เป็นสารนี้บอกไม่ได้ต้องบอกได้ครับต้องบอกได้ว่าด้วย retention factor RF ที่เราหานี้หนูใช้อะไรเป็น stationary stationary คืออะไร mobile phase คืออะไรและได้ retention และได้ RF เท่านี้จะเป็นใครเนี่ยจะบอกได้เพราะฉะนั้นข้อมูลที่หนูต้องการคือ3อย่าง1ชนิดของ station 2ชนิดของ mobile 3 RF ที่ได้ 3อย่างนี้ไปเปิดตารางหาได้กด Google หาได้ว่ามันควรจะเป็นใคร โอเคไหม โอเคไหมฮะนะแต่ว่าก็ต้องทำมาหลายทีนะเพราะว่าค่ามันก็จะค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับนะคร่าวๆนะคร่าวๆคือใช้บอกชนิดของสารได้ด้วยนะครับอ่ะโอเคนี่คือ RF และการใช้งานเนาะทีนี้1 paper chromatography ผ่านไปเรียบร้อยวิธีที่2ฮะเราเรียกว่าตรงนี้นะ <laughs> ที่ไม่ให้มี TLC Thin Layer Chromatography นะฮะ Thin Layer Chromatography พูดง่ายๆสั้นๆไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเปลี่ยนจากกระดาษเป็นแผ่นกระดาษ TLC paper TLC paper ไม่ใช่กระดาษธรรมดาแต่มันจะคล้ายๆกับแผ่นอลูมิเนียมนะครับซึ่งแผ่นอลูมิเนียมตัวนั้นก็คือแผ่นอลูมินาซิลิก้านี่เอง <laughs> พูดเหมือนโฆษณา ของญี่ปุ่นไงไม่รู้นะฮะก็คืออลูมินาซิลิก้านี้นี่เองนะครับที่เอามาใช้เป็น stationary phase นะครับก็จะได้ผลการทดลองที่ค่อนข้างมีความจำเพาะแล้วก็ various ก็คือ ทำได้กับสารหลายอย่างมากกว่าที่ใช้ paper ที่ค่อนข้างจำกัด paper ที่ใช้กระดาษอะไรฮะ ไม่ใช่ใช้กระดาษ A4 นะใช้กระดาษกรองนะใช้กระดาษกรองแต่ถ้าเกิดว่าเป็น TLC เราใช้ thin layer นะครับรูปแบบ thin layer ก็เป็นคล้ายๆแผ่นอลูมิเนียมนะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันมี2ด้านนะมีขาวๆให้เขียนให้ขีดเส้น ให้ขีดเส้นทำแบบอย่างนี้ได้ด้วยนะครับโอเค นะฮะ คือถ้าเป็น thin layer เนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นๆมาแล้วก็ทำสะดวกง่ายนะครับแต่กระบวนการเหมือนกันนะฮะก็คือต้องเอาบีเกอร์มาเท mobile phase ไว้นิดหน่อยแล้วก็จุ่มกระดาษ TLC ที่เรา dot ตัว sample เรียบร้อยแล้วนะ dot ตัว sample คือจุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็วางไว้ตรงกลางแล้วก็ล้อมรอบด้วยแผ่นกระดาษกรองเพื่อให้ระบบมันอบอวลไปด้วย mobile phase แล้วปิดฝานะครับแล้วก็รอให้มัน run จนเสร็จก็ดึงออกมาแล้วก็มาแปลความหมายของค่าต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับไปหา RF ไปหา stationary ไปหา mobile นะฮะแล้วก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับทีนี้นี่คือวิธีที่2คือการทำ TLC วิธีสุดท้าย นี่เขียน เลขหน้าตีนี่ <laughs> วิธีสุดท้ายวิธีที่ 3 ก็คือการทำคอลัมน์ Column chromatography นะครับก็คือการทำ chromatography แบบปริมาณมากๆนั่นเอง ย้ำนิดนึงนะฮะว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่เด็กเด็กดูเด็กม.ต้นนะครับต้องใช้ นะฮะคือหนังสือบางเล่มอาจจะพูดถึงนะครับเคมีก้าอาจจะเรียนนะครับแต่ข้อสอบมักจะไม่ค่อยมีนะใช้ว่ามักจะนะเพราะว่าไม่กล้าฟันธงอ่ะนะครับคือส่วนใหญ่ไม่ใช่ดิเท่าที่พี่เคยเห็นมาไม่เคยเห็นโอเคเปล่าคือที่เคยเห็นข้อสอบม.ต้นมาเลยไม่มีแต่ข้อสอบม.ปลายมีนะครับ column chromatography แต่น้อยนะไม่ได้แบบมีเยอะแยะหรอกนะฮะ column chromatography ก็คือเราทำแบบเดิมๆนั่นแหละแต่ไม่ได้ใช้กระดาษแล้วไม่ได้ใช้แผ่น TLC แล้วแต่เราทำอยู่ในบ้องนะนี่จะน่าเกลียดเลยอยู่ในคอลัมน์นะฮะวาดรูปหน่อยก็อยู่ในคอลัมน์แบบนี้มา มีรูปให้ดูด้วยนะฮะมีรูปให้ดูด้วยนะเสร็จปุ๊บหนูก็ใส่คอลัมน์ก็จะเป็นนี่นะก็เปิดปิดได้เนาะมีฝามีอะไรอยู่นะฮะมี stopcock อะไรเรียบร้อยนะครับก็จะยัดตรงนี้ด้วยสำลี นะฮะแล้วหนูก็จะเทตรงนี้ด้วย stationary phase นะครับ stationary phase ที่เราใช้ก็ขออนุญาตแรงเงาแล้วกันเนาะเพราะมันจะเป็นผงๆนะผงๆดังกล่าวก็คือผงๆของซิลิก้าอลูมินานั่นเอง นะครับนึกไม่ออกเป็นยังไงให้นึกถึงทราย จะคล้ายๆกับผงทรายแต่เม็ดจะเท่ากันหมดนะครับมันจะไม่เหมือนกับเม็ดทรายที่มีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ใช่ป่ะอันนี้มันจะเป็นขนาดพอๆกันหมดเลยนะครับเสร็จปุ๊บนะฮะอันนี้ stationary เนาะ stationary นะฮะ stationary เห็นปะ ชึบชึบชึบดูมือพี่ก่อน เห็นเนาะนะฮะตัวนี้ปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บเราเท sample ลงไป sample ที่ต้องการแยกเนาะนะฮะแล้วสุดท้ายก็จะชะด้วย mobile phase นะแต่ค่อยๆใส่นะฮะค่อยๆใส่นะฮะคือส่วนใหญ่ใส่นี่เป็นแบบค่อยๆหยดอ่ะคือไม่ใช่แบบเทตุ้มตุ้มนะครับแต่นี้ใส่เพื่อให้มันเห็นสัดส่วนหน่อยนะฮะพอเทไปปุ๊บนะฮะ sample จะค่อยๆไหลลงไปใน stationary phase ช้าๆจะค่อยๆไหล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 แล้วสักพักหนึ่งจะหยุดนิ่งเพราะว่ามันหมดคือหมายความว่า มันไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่า stationary phase มันเหมือนทรายคือเหมือนเทน้ำลงไปในทรายครับมันก็เหมือนค่อยๆซึมแล้วก็หมดไป นะฮะแต่ว่าพอเราเริ่มชาร์จด้วย mobile เราก็ค่อยๆดูด mobile มาแล้วก็หย่อนใส่ลงไปหยอดใส่ลงไปมันจะค่อยๆชะลงมา ชะปุ๊บ sample เหล่านี้ที่มีความแตกต่างกันตามองค์ประกอบตรงนี้คืออาจจะทำแบบนี้ก่อนนะครับเบื้องต้นว่ามันมีกี่องค์ประกอบนะฮะแล้วค่อยมา run ตัวนี้นะฮะ ปุ๊บมันก็จะค่อยแยกกันออกมานะครับค่อยๆแยกกันออกมานะฮะแล้วก็ค่อยๆปล่อยกันลงมาเปิด stopcock ก็ค่อยๆปล่อยออกมาได้เพราะฉะนั้นแน่นอนสิ่งหนึ่งที่ต้องเจอแน่ๆก็คือว่า sample ของเราเนี่ยมันจะปนกับ mobile phase ลงมา แน่ๆเพราะฉะนั้น mobile phase ที่เลือกใช้ก็ควรจะเป็นสารที่สามารถระเหยออกได้ง่ายนะครับอย่างเช่นพวกเฮกเซนเอทิลอะซิเตตอะไรเงี้ยนะฮะแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะแล้วแต่สัดส่วนผสมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือไม่ใช่ว่า mobile phase นี่ต้องเป็นแบบ pure นะก็อาจจะเป็น เอทิลอะซิเตตกับเฮกเซน1:2 2:1 1:3 1:4 อะไรก็ whatever นะฮะแล้วแต่เลยนะฮะแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละระบบนะครับเพราะว่าการเปลี่ยน mobile phase ก็จะทำให้เราได้ chromatogram ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเอาต่อนะ งั้นค่อยๆไล่ลงมา พอค่อยๆชะลงมาปุ๊บตัวนี้เปิด stopcock อยู่ก็ค่อยๆไหล เราก็จะค่อยๆเอาหลอดทดลองเนี่ยไปใส่ทีละหลอดนะยิ่งเก็บน้อยยิ่งดีถูกปะนะเก็บใส่ทีละหลอดนะเก็บใส่ไม่ใช่หยด2หยดนะก็ปืดก็ปิดฝาแล้วก็มาปืดปืดปืดเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะฮะมันจะมีประมาณตอนที่ทำประมาณสัก 10-20 หลอด นะฮะแล้วก็เอา 10-20 หลอดดังกล่าวในที่นี้มา run TLC มา run TLC นะก็คือเนี่ยใช้ระบบคล้ายๆ paper อาจจะใช้แผ่น TLC แผ่นมันเร็วกว่านะฮะก็มาหย่อนหยอดลงหยอดลงนะฮะทดสอบดูทั้ง20หลอดก็จะมี20 TLC paper ถูกปะแล้วก็20 TLC paper ตัวนี้ก็ไปทำ chromatography ด้วยกันแล้วก็มาดูว่าหลอดไหนที่ pure บ้างบางหลอดที่มันออกมาแรกๆก็จะ pure ถูกปะสมมติว่ามี3 1 2 3 อย่างเงี้ยเหมือนเดิมถามว่าใครออกมาก่อนนะ3ออกมาก่อนเก่งมากเบอร์3จะออกมาก่อนถูกไหมครับแต่ว่าช่วงต่อเนี่ยมันจะมี3กับ2ที่เป็นที่อยู่ด้วยกันเพราะมันจะมีจุดมันจะมี chromatogram อันนึงที่มี2จุดแค่นี้ แสดงว่าหลอดนั้นยังเป็น2กับ3ปนกันอยู่ถูกปะอาจจะเทไป run ใหม่ ก็ได้นะครับหรืออาจจะทิ้งก็ได้ถ้ามันน้อยนะฮะแล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดสารแพงก็ห้ามทิ้งก็ไป run เพิ่มเติมนะครับนะก็แล้วก็3ออกมาก่อนเรามาเป็น2เราเป็น1นะตอนช่วง3กับ2เสร็จก็จะมี2 pure ๆพอ2 pure ๆหมดปุ๊บก็จะเริ่มเป็น1กับ2ผสมกัน นะ1กับ2 1กับ2หมดก็จะเหลือ1 pure ๆนึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น20หลอดที่หนูทำอาจจะเป็นเบอร์3ส่วน1เบอร์2ส่วน1เบอร์1ส่วน1 3 2ผสมส่วน1 3 2 1ผสมส่วน1นะครับก็จะทำให้เราได้ไอเดียทั้งหมดออกมาแต่ก่อนจะทำตัวนี้ ไม่ใช่อยู่ดีไป run เลยนะไม่ได้ต้องทำอันนี้ก่อนถูกป่ะทำ TLC ก่อนคือมาเช็คอันนี้ก่อนว่า mobile phase ที่ดีสำหรับระบบนี้คืออะไรจะได้แยกได้ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยว1 2 3ก็ยังปนกันอยู่เหมือนเดิมก็เสียเปล่านานนะครับที่เล่าให้ฟังเนี่ยบางคนบอกว่านั่งทำนั่งทำดูดเข้าดูดออกเนี่ยโอ้ใช้เวลานะฮะไม่ใช่แบบแป๊บเดียวเสร็จนะใช้เวลานะครับนะดังนั้นรบกวนนิดนึงว่าอย่างไรก็ดีตรงนี้นะ จะใช้ต้องวิเคราะห์ตรงนี้ให้ถี่ถ้วนแล้วว่า stationary phase โอเค mobile phase โอเคที่สุดแล้ว แล้วค่อยเอามา run นะครับ แต่ที่พี่นำเสนอในที่นี้เป็นการบอกเฉยๆว่า chromatography ไม่จำเป็นต้องทำแบบเป็นจุดๆอย่างเดียวก็ได้นะถ้านึกถึงเป็นจุดๆโอ้โหนี่ต้องเอา capillary มาทำ dot ทีละ dot นะทำปริมาณสารแยกทีเยอะๆไม่ได้เหรอนะเหมือนการกลั่นการกรองอะไรเงี้ยนะฮะโอ้ได้ทีได้เยอะเลย ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องใช้คอลัมน์และต้องใช้เวลานะครับโอเคนะฮะนี่คือ chromatography นะครับพี่จะทิ้งกระดานไว้จดเหมือนเคยทั้ง 3 วิธีนะ paper TLC แล้วก็คอลัมน์นะครับย้ำว่าพวกเราต้องรู้จักเรื่องการหาค่า RF การบอกความสามารถในการไปกับ mobile phase ความบอกความสามารถที่ถูกดูดซับโดย stationary phase ได้นะฮะคอลัมน์ฟังไว้ใส่หู แต่อาจจะไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะครับและนี่คือวิธีสุดท้ายของการแยกสารของบทนี้ครับในเรื่องราวถัดไปเราจะลงไปดูที่โจทย์กันเห็นหน้าพี่แล้วใช่ไหมรู้นะฮะเจอพี่มาบ่อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลงไปดูที่โจทย์กันว่าโจทย์คำถามทบทวนมีอะไรบ้าง แล้วข้อสอบที่เคยออกมาตั้งแต่ entrance ก็ดีนะพี่เอา entrance มาใส่ให้ด้วยนะนะฮะหรือแม้กระทั่งข้อสอบสอบเข้าสอบเข้าเตรียมสอบเข้ามหิดลมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูที่ part ต่อไปกันนะครับโอเค ถ้าใครเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลอกตรงบนกระดานกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่โจทย์กันต่อนะครับไป